จ๊ะเอ๋หนาวไหมครับ หนาวไหมจ๊ะ อุ่นๆนะ อุ่นๆนะ เย้อารมณ์ดีด้วย สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ UC Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านโพซอเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา ถ้าท่านสังเกตรอบๆเนี่ยนะครับ จะเป็น เขาล้วนๆเลยนะครับ ที่นี่อยู่ที่อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ แต่กว่าจะมาถึงที่นี่ได้ไม่ง่ายเลยนะครับ เราต้องออกมาจากถนนใหญ่เนี่ยขึ้น เขามาประมาณสัก70 กิโลนะครับ มายากพอสมควรครับ เดิมไม่ใช่ชื่อโพซอนะครับ แต่หมู่บ้านนี้เดิมชื่อหมู่บ้านแล่แซ่เอาใหม่จริงๆ <laughs> ผมพลาด เดิมชื่อหมู่บ้านแม่แส แต่ต่อมาศูนย์พัฒนาสังคมสงเคราะห์ชาวเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านโพซอตามชื่อของผู้ที่มาบุกเบิกที่นี่ วันนี้เรามาดูที่นี่ครับ เรามาดูกันว่าหมู่บ้านที่ไม่มีทั้งไฟฟ้า ไม่มีทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามแต่เนี่ย เขามีระบบบริการสาธารณสุขอย่างไร ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ ที่นี่ไฟก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีใช้โซลาร์เซลล์ค่ะ
ใช้โซลาร์เซลล์ ปัญหาสุขภาพที่สำคัญของคนที่นี่คืออะไรครับ
ถ้าจะเป็นระบบทางเดินหายใจค่ะ
ทางเดินหายใจทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ คือเนี่ยมันจะเป็นช่วงหน้าแล้งจะเป็นควันหมดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เผาไร่เผาป่าค่ะก็จะเป็นหมอกควัน
เหรอฮะ แต่ผมสังเกตนะว่าที่เนี่ยเขาจะมีครัวเนาะแล้วก็บางบ้านก็เป็นบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเตาอยู่ในบ้านเลย
ใช่ค่ะ
ในรพสตนี่มีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งหมดกี่ท่านครับเนี่ย
สี่ท่านค่ะ
4 ท่านทำ
เจ้าพนักงานสาธารณสุขหนึ่งคือดิฉันค่ะแล้วก็มีน้องพยาบาลวิชาชีพหนึ่งคน
ครับ
นักวิชาการสองคนค่ะ
เป็นคนที่นี่หมดเลย
คนแม่เสรียงหนึ่งคนศพมวยหนึ่งแล้วก็คนจังหวัดตากหนึ่งคนค่ะน้องบุญชัย
โอ้มีคนจังหวัดตากมาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเห็นว่ามีโควิดแถวนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วดูแลกันยังไงฮะ
คือจะดูแลแบบ Home Isolation นะคะ ค่ะ
บ้านใครบ้านมัน
คือถ้าเป็นนักเรียนนี่จะอยู่ในหอพักแต่ถ้าชาวบ้านคือบ้านใครบ้านมันค่ะ
อ๋อแล้ว Home Isolation แล้วเราเข้าไปดูแลยังไงครับ
เราเข้าไปดูแลติดตามทุกวันค่ะ
ไปถึงบ้านเลยเหรอ
โดย ค่ะทางอสมทางเจ้าหน้าที่รพสตแล้วก็
อ๋อ
มีทีมจากรพสตอื่นเข้ามาช่วยค่ะ
อ๋อไปยืนถามไถ่กัน
ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้นโพซอเป็น
เหรอฮะ
ที่ที่ระบาดที่แรกค่ะ
อ๋อที่เนี่ยเหรอฮะเป็นที่ระบาดที่แรกครับ
ค่ะ ที่แรกค่ะ
อืม
ช่วงเดือน17 กันยานะคะจะระบาดในหย่อมบ้านโพซอแล้วก็หย่อมบ้านอีลูค่ะ หย่อมบ้านอีลูจะเป็นหย่อมบ้านที่รถไม่สามารถเข้าถึงค่ะ
อืม ครับ
มันช่วงกันยาเป็นช่วงหน้าฝนด้วยก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปค่ะ
อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่น้องอัจฉริยะไปประจำอยู่ที่นั่นค่ะ
อ่าครับ
เพราะว่าจะดูแลแบบ Home Isolation คือ
อืม
ประเมินอาการแล้วถ้าอาการ แย่ ออกซิเจนในร่างกายต่ำกว่า 95 จะขอเซาหมอแล้วหมอให้เอาลงไปแม่เสรียงค่ะ
ครับ คนที่อยู่ใน Home Isolation เนี่ยเราก็มีเทอร์โมมิเตอร์ให้มีตัววัด
ใช่ค่ะ
ออกซิเจนให้ด้วย
มีวัดไข้มีวัดออกซิเจนในร่างกาย
นะฮะมีอาหารให้ด้วยไหมครับ
อาหารนี่คือถ้าในหมู่บ้านเขาจะดูแลกันเองแล้วก็อบต.สนับสนุนค่ะ
อ๋อ อืม
ที่
นะครับแล้วก็ผ่านพ้นกันมาได้ด้วยดี
ค่ะ
แล้วคนที่นี่เขาฉีดวัคซีนกันครบหรือยังครับ
80% ค่ะ
80% ผู้สูงอายุก็ฉีดเนาะ
เข็ม ฉีดค่ะเต็มค่ะ
เด็กก็ฉีด ยังเหลืออีกนิดหน่อยที่ยังไม่ได้ฉีด
ใช่ในกลุ่มตอนนี้เหลือกลุ่มของนักเรียนที่ 5-11 ปีค่ะที่ยังไม่ได้ฉีด
อ๋อครับ ครับ
วางแผนจะฉีดในวันที่ 10 ที่จะถึงนะคะ
อืม
ค่ะเพราะว่าเนื
เยี่ยมมากเลย่ เยี่ยม
องจากช่วงที่ผ่านมาคือช่วงปิดเทอมค่ะจะตามเด็กยากก็เลยจะฉีดในช่วงเปิดเทอมนี้ค่ะ
อ๋อตอนนี้เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวครบ
ค่ะ
100% แน่นอน นะครับ
น่าจะครบเลย
<laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ สภาพทั่วไปของหมู่บ้านก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่กลางป่าอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับมีภูเขาล้อมรอบ เมื่อกี้เราไปฟากนู้นนะฮะจะเป็นที่ตั้งของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตนะครับเราจะมาฟากหมู่บ้านได้เนี่ยต้องข้ามน้ำมานิดหนึ่งที่นี่มีประชากรประมาณสัก562 คนตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ250 ไร่นะครับแล้วก็ในนี้เนี่ยมีผู้สูงอายุประมาณสัก66 ท่านมีผู้ สูงอายุที่ติดเตียงอยู่ประมาณสัก2ท่านนะครับแล้วก็ปัญหาสุขภาพของคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นโรคทางเดินหายใจแล้วที่เหลือก็จะเป็นโรคปวดเมื่อยเนื้อตัวเพราะว่าที่เนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักครับ
กลางคืนก็นอนในมุ้ง
อ๋อมันก็จะเยอะช่วงหัวค่ำหน่อยเนาะนะครับกลางคืนก็หายละ ระวังยุงกัดนะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในเมืองหรือว่าพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนะฮะ จากในเมืองมากมาย ที่เนี้ยนะครับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ยังคุ้มครองนะครับในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรควันนี้เราได้เห็นเลยนะฮะว่าทางรพสตเนี่ยนะครับก็ได้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นการรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคมีการไปกระตุ้นเตือนนะครับให้มีการฉีดวัคซีนในแต่ละกลุ่มวัยนะครับโควิดที่ผ่านมานี่ก็เป็นกำลังสำคัญร่วมกับทางอสมนะครับและก็ทางท้องถิ่นเนี่ยในการที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับแล้วก็ป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนที่นี่นะครับมีอัตราการฉีดวัคซีนสูงมากนะครับ ฉีดไปแล้ว80 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ครบ 100% นี่ก็จะเป็นเด็กอายุน้อยๆนะครับซึ่งตอนช่วงที่ปิดเทอมกันช่วงที่ไม่ได้ไปเรียนเนี่ยก็อาจจะ ยังหาตัวกันยากหน่อยแต่ช่วงเปิดเรียนเนี่ยก็คิดว่าทุกอย่างก็จะครบ 100% นะครับดังนั้น หัวใจสำคัญของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคือ1นะครับทุกคนที่มีความจำเป็นต้องเข้าถึงบริการก็จะได้ เข้าถึงบริการตามความจำเป็นนะครับอันที่2เลยก็คือว่า เราต้องการที่จะลดความเหลื่อมล้ำให้มากที่สุดไม่ว่าท่านจะเป็นคนเมืองไม่ว่าท่านจะอยู่ในพื้นที่ใดนะครับเมื่อท่านมีความจำเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าถึงระบบสุขภาพได้นะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มั่นใจมากๆเลยนะครับว่า ระบบหลักประกันสุขภาพของเราเนี่ยจะเป็นหลักในการคุ้มครอง คนไทย ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปครับ UC Podcast สาระดีๆ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ